คุณหนู
ท่านแม่ข้าบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับพวกเขาเจ้าพาพวกเขาออกมาก่อน
ทำไมคุณหนูต้องมาเองเลยล่ะ เรื่องแค่นี้สั่งคนใช้มาบอกก็พอ
ยันมาหมายความว่าข้ามาไม่ได้ไม่ควรมาหรือต้องมากับท่านแม่ถึงจะมาได้อย่างนั้นเหรอ
ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นข้าพาพวกเขาไปเดี๋ยวนี้เลย
อืม
คุณหนู
คุณหนู เชือกมัดแน่นไปหน่อยเจ้ามาช่วยหน่อยสิ
เจ้า
คุณหนูขอโทษด้วย
ฮะ จะทำอะไรน่ะรีบปล่อยแม่นางหวังเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยเฮ้ย
ระวัง
เฮ้ย ฮะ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 
เจ้าหนุ่มเจ้าใช้วิธีไหนขู่คุณหนูของเรา ข้าจะไปรายงานฮูหยินให้มาจัดการเจ้า
อย่าเพิ่งไป ปล่อยข้าก่อน เร็วเข้าสิ เอา